ด่าเหี้ยนี่อีกแล้ว
เจ็ดตุรัส เหี้ยหวยลืมเปิดไมค์สัส เฮ้ยดีหน่อย
ดูดิ
ดีหน่อยที่ไม่ใช่เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยหมา
ต้องอย่ายืนดิ ปิงด้วยเหี้ย
แม่งเหรอ
เฮ้ยมัน
เออ
จุ๊แม่งไอ้สัตว์เอ้ย
จุ๊บแม่ง
วิดวิดวิดแปดวิดแปด
จุ๊บแม่งมา
ไป
ถ้ามันทำไมไม่เอา
เอ้ยมันพุ่ง เฮ้ย แมววัดแมววัด
มีวัน หาเครื่องใหม่ก่อน
เฮ้ย
แล้วก็รอช่วย
พับแล้ว เฮ้ยหมามันกระโดดข้าม
ใช่
เตะ
หมามันกระโดดข้ามมา
หมาเตะหมาไอ้เหี้ย
เตะ
ไปโทเทมฟ้า เอ้ยมันพุ่งไปแล้ว อย่าจุ๊แม่งอย่า เออมันจะแฟดมันจะแฟด หมาพ่อมึงคอกอัพไอ้เหี้ย อยู่เต็มฟ้า
เฮ้ยมึงถีบจริงปะเนี่ย
จริงจริง
ไอ้เหี้ยถีบจริง เหี้ยกูแอบเดี๋ยว ไม่ถีบแล้ว
ไหนแล้ววะ
มันไล่
ไม่เอาแล้ว
มันความเร็ว
มันถีบไปแล้วมันถีบไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งดีเลย
อ๋อมันไม่เห็นรอยตีนมันเลยไม่เอากู
กูไปติดตรงบ้านใหญ่ดีกว่าไอ้เหี้ย
โคตรหวานเนี่ยมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้ตาที่แล้วแม่งก็อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งเครื่องก็นิ่งไอ้เหี้ยไม่ได้ปั่นไอ้สัตว์แล้วก็ตายตายห่าหมด
หวานหวาน
หวานหวานนี่เนี่ยรอรอ
รีบปั่นเลยครับบอกหวานหวานนะ
รอปากที่
ไอ้เหี้ยเห็นแม่งก็เหลืออยู่สองเครื่องแล้วแม่งก็ไปวิ่ง <laughs> วิ่งบล็อกคนนู้นคนนี้เหี้ยแล้วก็ตาย
เร็ว ช้าไหม เฮ้ย
กูใส่แว่นนะ
ไม่คือเลนมันบีบเลยวิ่งไม่ทันไม่ทัน เหี้ยมัน ไม่เอากูเดินโคตรเร็วเลยไม่
มันไม่เอามันเอากู
มันกด skill ตี
เฮ้ยมันเป็นข่วยอะไรมันไล่กู
เฮ้ยมึงวิ่งเร็ว3%มึงวิ่งเร็ว3%
3% 3%
ไม่เห็นรอยตีนไม่เห็นรอยตีน
วิ่ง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 
แต่มันจะเห็นโทเทมกูแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวก็เตะ
ควย
กูถีบแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ้าปล่อยกู
มันมี
ปล่อยกู
แยก
ปล่อย
ติดคิวอันหนึ่งเลยก็ไปติดรถอันหนึ่งไง
โอ้โหเสียเวลาสัตว์อะ
กด F เพื่อกด
ห้องตาย
โอ๊ยปล่อยกูปล่อยปล่อยกู ปล่อยกู
ตูม
<laughs> ไปหาพวกมึง
หาพวกมึงใช่ไหมไม่ให้กู
จริงจริงจริง
สองคนสองคนมาเร็ว
เออเพราะกูจะได้แยกมาช่วย
สัตว์ครับ อยากครับ
ไอ้เหี้ยแม่งติดสองเครื่องอะตรงนี้เครื่องหนึ่งแล้วก็บ้านใหญ่ ชั้นสองเครื่อง
สัตว์ครับอยาก
มานี่
อะไรวะ
สัตว์ครับอยากครับ
หมาแม่งคอกอัพมากัดกู
อยาก สัตว์ หาไม่เจอเอ้า โอ้หวานหวาน หวานเลยกลับ
คนละเครื่องไป เดี๋ยวปั่นชั้นสองนะ
ไปแล้ว
ได้ได้
กลับไปบ้านฟ้าบ้านฟ้า
บ้านฟ้าหาเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ไปตามเครื่องเพื่อน สิ่งเหี้ย
เสียงหมาไอ้เหี้ย เหมือนไอ้แสงตอนกัดผ้า <chuckles> ตอนมันกัดแขนมันกันเหมือนไอ้แสงตอนกัดผ้า
น่าจะต่อยกัน
<coughs> ไอ้เหี้ย
มันกัดแล้วตายไป
กูเตะหมามึงเลยอะถ้ามึงสอนมากัดกูอะ
กัดเข่า
มึงกัดมือกูดีกว่า
หนาวไปหมด เหี้ยอะไรไปวิ่งไปที่อื่นแล้ว โอ้ยหวานแน่เหี้ย ผมเห็นคำว่า V อ่ะ V แบบร้อยหนึ่งหน้าเลย Victory
VIP VIP
VIP ไม่อะไร
<chuckles>
แบบ Victory แบบสีทองขึ้นบนหน้ากูเลย
อย่ารอดูเลยไอ้เหี้ย
เว้ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็น V loss ไอ้เหี้ย
วีร้อน ใจไปแล้ว
<chuckles> ไอ้เหี้ย ไปวิ่งล่อตีนมันดีกว่าจะได้ล่อเคยต้มให้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเป่า ของ
งั้นไม่ต้องละ
รอมันคอกอัพ
เฮ้ยเป่า
เออมันเป่าควยเป่าควยมึงเกิด
อะไรนะคนเป่าควยให้ควยฟัง
อะไรอะไร อะไรน้องหมา มันไม่ได้แล้วมันกลับไปแล้ว มัน
อ้าวไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งฮิวเต็มแล้วไอ้สัส มันฮิวเต็มได้ไงวะใช้ของ
เร็วๆเร็วๆ กูได้ยินเสียงหมาอยู่แถวนี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม้อย่างควยเลย ไม่ได้ไม้เนี้ย
โอ้โหทีว่ามีบีเหิน
โยโอ้ยโย ไม่ได้ เฮ้ยมันโดดมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันโดดข้ามไม้มา
โอ้
มึงเชื่อไหม
เฮ้ย
ไม่มี
ในบรรดาเซนไคเจอร์
จังหวะอย่างเงี้ยโอ้คนกูไม่มีอย่างเงี้ย
เป็นไงเจอเนี่ย
กูเกลียดเพลงไอ้เหี้ยโยโฮโฮสุดแล้วในเรื่อง
เกลียดมากเลยชอบอย่างนี้มาก
เฮ้ย
จะเป็นจุดสลัดสุขุม
คุยไม่ร้องภาษาไทยเอาไว้เอาเหรอ
จะเป็นท้องทะเล
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวหลิวแม่งบ่นว่าเราไม่ยอมใช้เนี่ย
โยฮุยโยฮุย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยมีโนวันไอ้สัตว์เอ้ย
ตึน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 
ไอ้เหี้ย
เปิดแล้ว
ตึนตึนอะไรเงี้ย
อ้าวไอ้สัตว์
แล้วเราว่าไง
เรียบร้อยแล้วไง
บ้านฟ้าปะ
มาเลย
เดี๋ยวแถวนี้ไม่มี โทเทมฟ้าตรงนั้นมีปะโทเทมบนไม่ใช่
วิ่งวิ่งทั่วๆเลยก็ได้มันเห็นออร่าแล้วเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เออเจอแล้วไอ้ตรงตัวหลิวจริง จ้ามัน
ถอน
เอาเหี้ยเอากูเองก็ได้
ถอน
เฮ้ยมันไปหาละ
แล้วมันมา
พวกมึงสองคน
เฮ้ย เชี่ยแล้ว
พวกมันรู้ละ
โอเคแตกไอ้เหี้ย เดินอย่างไวเลยสัส
การผัดเพื่อน
ขอเร็วขอเร็ว
กูยังเชื่อมั่น
ขอเร็ว
กูยังเชื่อมั่นในตัวเพื่อนกูว่าถอดทัน
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย ไม่ทันแล้ว
งั้นกูถอนให้
กูเลย
ไอ้ควย
ว่าเห็น
ดูแม่งเลย
ตาม
วางดิ
วางเด็ก วางเด็ก
มันมีไอรอนแก็บ
ไม่วางจริง
มีลูกเอง
โอเคครับเชื่อมั่นไอ้ต้มได้เราออกดีกว่า
งูบอกกูว่าทำไงเนี่ยเดี๋ยวกู
เชื่อปุ๊บออกเลย เร็วๆออกเร็วๆเฮ้ยมีลุกนี่ปะมีโบโลปะ
มีโบโล
เก๋เก๋เก๋ ตูไก่ใกล้สุด
เอาไง
ประตูเนี่ยประตูข้างหลังข้างหลังกูเนี่ย
เก๋เก๋งั้นไปประตู
กูติดโทเทมฟ้าตรงนี้ก่อน ให้มันใกล้ๆหน่อย อย่างน้อยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาจะได้ลุกได้
ต้องไม่เชื่อกูเหรอ
เดี๋ยว ไม่รอเอโอเดี๋ยวเสร็จ
มึงไม่มึงลุกมันมีโทเทมไฟมึงลุกได้ไหมเหรอ
ปั๊บ
เออว่ะ
เอ้าเอ้า เอ้า
เอาอะไร
เอ้ามันรูปหมาทำไมเอ้า เหี้ยเอากูไปได้เหี้ย
อ้าว
เอ้ามันรูปหมาทำไมอ่ะ
คืออะไรเนี่ย
เนี่ย ประตูเนี่ยประตูเนี่ย
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
อืมกูล้มให้กูล้มให้กูล้มให้ คานเข้าไม้กูคานเข้าไม้แล้วกูจะครบ
กูยังไม่ออกกูยังไม่ออก
เชี่ยกูเฉย โอ้กูตายเหี้ยเอ้ย
ไม
ไปช่วยพี่โอ๊คไปช่วยพี่โอ๊คบล็อกหรือเหี้ยอะไรก็ได้
่ เอาไหนวะ
บล็อกบล็อก บล็อกบล็อก
ไม่ทันไม่ทันอย่าบล็อกอย่าบล็อกกลัวไม่ทัน
ใช่เหรอไม่ทันเหรอ
มันมีไอ้นั่นไหนร่อนแก๊ป
อ๋อ
เอา เหี้ยงู
เอาหลุดนะเนี่ยอย่างเงี้ย เด็กเปล่า
อะไรเงี้ย อ่าเหี้ยซีเจเล็ก เอาฟุ๊บ
เอาไปเร็ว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 
เอาทำเหี้ยอะไรกัน
เอา ไปเลยไปละ
ปล่อยเลย
อ่าไอ้เหี้ยกูจอรีอะไรสัตว์
เมื่อกี้คือเหี้ยอะไรวะมันรูปหมาเหี้ยอะไรของวะ
เออมันรูปหมามึงเห็นว่ารูป
เออเห็น คืออะไรวะ มันจะอุ้มกูแล้วมันกดผิดอ่ะมันกูลุกไปก่อนแล้วมัน ลูบหมาแทน
บอกเลยนี่บอกแล้วเขาว่า victory จะลอยเข้ามาหาเรา
เหี้ยเออแม่งเลย
เหี้ย กูไปบล็อกให้มึงเนี่ยไอ้เหี้ยมีแต่คนบล็อกให้มึงไอ้สัตว์
เยี่ยวเหนียวเลย